จงบังเกิดมีแก่ คณะสงฆ์รวมถึงพุทธบริษัททั้งหลาย การที่เราได้ ให้โอกาสแก่ตัวเองเนี่ย เพื่อเข้าเกี่ยวข้องกับศาสนา การเกี่ยวข้องศาสนา ถ้าเกี่ยวข้องตามแบบ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงกรุณาวางแบบให้เรา เราจะเกี่ยวข้องศาสนาแล้วจะเพิ่ม สิ่งที่ชีวิตเราควรจะมีควรจะได้ มาเมื่อก่อนไม่เข้าใจ หลวงพ่อพุทธทาสมักจะ นำเสนอธรรมะ โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งว่าอะไรคืออะไร รู้สึกว่าถามทำไมอะไรคืออะไร แต่ท่านจะมีเรื่องเหล่านี้ไว้ให้เราได้สะดุดเช่นเกิดมาทำไม อะไรคืออะไร มีอะไรหลายอย่าง ตอนแรกเริ่มเราจะขัดใจ แต่พอเราเข้าใจรู้เลยว่า ชีวิตของเราเนี่ยเริ่มมาจากการไม่รู้ ทีนี้การไม่รู้มันก่อให้เกิดผลกับชีวิต ตามหลักศาสนามองได้ตรัสพระพุทธเจ้าตรัสว่าบางคนเนี่ยเกิดมา มืดมา แล้วก็มืดไป บางคนเกิดมา มืดมาแต่สว่างไป บางคนเกิดมา สว่างมาแล้วก็มืดไป บางคนเกิดมา สว่างมาแล้วก็สว่างไป ดังนั้นเรื่องที่จะให้คำถามตัวเองว่าอะไร คืออะไร จำเป็นอย่างยิ่งเลย วันนี้ขอถือเป็นการเริ่มต้น คิดว่าในสัปดาห์ในการเข้าพรรษานี้ ก็จะนำเรื่องคำว่าอะไรคืออะไร มาพูดเพื่อทำความเข้าใจ ในฐานะเราเข้าหาศาสนากัน การเข้าหาศาสนา มีวิธีที่ เราควรใส่ใจ อยู่3ข้อเนี่ย หนึ่งต้องศึกษาเรื่องนั้นๆให้เข้าใจ อะไรคืออะไร ตอนนี้เราเข้าหาศาสนาตาม ความพอใจ ตามความนิยม ตามเสียงชื่นชม ว่าที่นั้นคืออย่างนั้นที่นี้คืออย่างนี้ ถามว่าเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วเรารู้ว่า อะไรคืออะไรจริงไหม ตัวเองก็ยังไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็ง่ายต่อการที่ทำให้ตัวเองเดินหลงทางและผิดทาง ดังนั้นเรื่องพระพุทธศาสนาเราจะต้องใส่ใจอันแรกคือปริยัติศาสนา เมื่อเราตั้งใจว่าเราจะเข้าเกี่ยวข้องกับศาสนาเนี่ย เราก็ต้องเข้าไปเพื่อศึกษา เป็นประการแรก ศึกษาให้รู้ อย่างน้อย เราชาวพุทธที่นั่งอยู่ต่อหน้าฉัน สามหลักสูตร สามระดับที่ควรจะต้องเอาไปไว้ที่ตัวให้ได้ หนึ่งหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี อ่านเถอะท่าน ในฐานะที่บอกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชน สิ่งที่ ครูบาอาจารย์หรือ ท่านผู้รู้สรุปเอาพุทธศาสนามาไว้เป็นหลักสูตรให้เราเรียนเพียง 3-4 เล่มเองอะ แต่เรายอดคนจริงๆกี่เล่มก็กี่เล่มเถอะ ฉันเก่งก่อนที่จะ รู้อย่างที่คนอื่นเขา สรุปให้ ฉันเก่งซะก่อนแล้ว นั้นหนึ่งต้องมีหนังสือที่เรียกว่า หลักสูตรนักธรรมชั้นตรี ถ้าของเราที่เป็นฆราวาสเขาเรียกธรรมศึกษาตรี ไปอ่านเถอะ ใครได้อ่านหนังสือนี้แล้วก็จะรู้ทันทีว่า หลายเรื่อง ที่เราต้องการจะรู้ต้องการเข้าใจ อยู่ในนั้นแล้ว นอกจากนักธรรมตรีแล้วนักธรรมโท ไปเปิดอ่านเถอะท่าน ฉันเชื่อว่าดีกว่าอ่านหนังสือวารสาร อื่นๆนะเช่น ดิฉัน ไปอ่านหาอะไรหาเครื่องสำอางยี่ห้อนั้นสำอางยี่ห้อนี้ ไปหาเรื่องที่ลึกลงไปกว่านั้นลองไปเปิด หลักสูตรนักธรรมโทหรือธรรมศึกษาโท ลองไปเปิดดูท่าน หลักสูตรที่สามคือหลักสูตรธรรมศึกษาเอกหรือนักธรรมเอก ท่านจะรู้รายละเอียดจนภาคภูมิใจว่าพุทธศาสนา เป็นศาสนาที่ให้เกิดสติปัญญาแก่คนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่ให้คนมา มีความศรัทธาเลื่อมใสศาสนาแล้วก็คิดว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้หยุดคิดเองได้ไหม ไปหยิบอ่าน ใครรู้สึกว่าตัวเองนี่รู้สึกว่าการมีเงินใช้ด้านอื่นเยอะแยะแต่มาใช้เรื่องด้านนี้สัก100-200 บาทนี้อัตคัดขัดสนยากจนมาก มาบอกกันมาบอกฉัน จะให้ไม่ให้นั่นแล้วแต่ ฉันว่าคนมีอ่ะ และจำเป็นจริงๆแต่ท่านจะรู้เลยว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่พระพุทธเจ้าเหมือนกับว่า สรุปแล้วเป็นข้อยุติแล้ว ยุติแล้ว ท่านต้องการอะไรท่านจะพบเลยว่าเป็นข้อยุติที่พระองค์ตรัสไว้แล้วก็ เอามาสอนเราอย่างพอเหมาะ ดังนั้นปริยัติศาสนา ถ้าเรายังไม่ได้ใส่ใจ เราก็จะถูกกระแสสังคมที่มัน เปลี่ยนแปลงเหมือนกับคลื่นในทะเล โอ้ยที่นั้นดีอย่างนั้นคลื่นวูบเดี๋ยวตกวูบ ตกโดยวิธีการที่มันเป็นคลื่นกระแสทางสังคมเนี่ย มันกลายเป็นการเอาเราเข้าไปด้วย ยามดีอกดีใจยามตื่นเต้นตามเราก็วิ่งไปตามกระแส แต่วันไหนที่มัน คลื่นมันตกลง มันเอาใจเราตกต่ำด้วยนะ ตกต่ำถึงขนาดบางคนบอกว่า ไม่ละต่อไปนี้ถามว่าไม่ต่อไปนี้คืออะไร มีไหม โอเคเขาตกต่ำเรื่องเขาแต่ฉันจะไม่ตกต่ำ ฉันจะต้องค้นหาให้ถึงที่พระพุทธเจ้าเข้าถึง ถ้าเรามีหัวใจอย่างนี้ไม่มีผลกระทบอะไรกับเรา มันเพราะเราไม่รู้อะไรคืออะไร ข้อยุติที่พระองค์ตรัสไว้เราไม่มีอยู่ในหัวใจเลย ประการที่สองเมื่อเราได้เข้าไปสู่กระแสของคำว่า ปริยัติศาสนาแล้วทีนี้ก็นำเอาตัวปฏิปัติศาสนาเนี่ยมาใช้ ทีนี้เราใช้ไปตามฉันคิดเอาเอง ฉันคิดว่าอย่างนี้แหละ นี่คือศาสนาของฉัน แต่ไม่ได้ศาสนาของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติตามหลักศาสนาเป็นอย่างไร เราได้เพียงแค่เป็นจุดๆเท่านั้น ไม่ได้เป็นวิถีชีวิตเลย นี่เหมือนมาวันนี้เรามาอยู่2 คืน 3 วันเชื่อไหมว่าที่พากลับไปใช้จริงๆไม่ถึง 5% นะ ยังไม่ได้ทันจะพากลับไปเลยนะ ขนาดวันนี้ก็รู้สึกยังไม่ค่อยตื่นเลยอ่ะ แล้วลองใครถามดูเป็นยังไง ไปวัด2 คืน 3 วัน คำตอบจะไม่เหมือนกันเลย เพราะขึ้นอยู่กับภูมิ ปัญญาของตน จึงยังไม่ใช่วิถีของศาสนา นั้นการปฏิบัติตามวิถีของศาสนาเป็นเรื่องที่น่าชื่นใจ เราจะต้องเข้าไปสู่กระแสตรงนั้นให้ได้ ประการที่3ปฏิเวทศาสนา ผลที่เกิดขึ้นกับชีวิตที่เรามีศาสนาแล้วมันมีความหมายที่ชัดเจนอย่างไร เราต้องหาได้3เรื่องนี้ต้อง นำมาเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนรู้ นั้นมาจะขอทำหน้าที่คืออะไรคืออะไร ในพรรษานี้จะขอนำคำนี้มาเป็นหลัก ประการแรก คือเรื่องของบวชเนกขัมมะบารมี เรามาใช้โอกาสเช่นนี้จนถึงวันกลับ รู้แล้วยังว่านี่คืออะไรเนี่ย อะไรอะเนี่ย บวชเนกขัมมะบารมี แล้วคืออะไรอ่ะ ไม่รู้ แค่บวชเนกขัมมะบารมีคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วคืออะไรอีกก็ไม่รู้ แล้วเธอไปทำไมก็ไปวัดนะ ไปอยู่กี่วัน3 วัน แล้วไม่รู้เหรอก็ไม่รู้ แต่ถามมากอย่าถามมาก เดี๋ยวจะได้รู้เรื่องนะรู้เรื่อง ตกลงมาถึงวันนี้ชาวพุทธเราอยู่แบบ ผู้ที่ คอยให้คนอื่นหยิบยื่นให้โดยที่เราไม่ได้คิดตั้งสติให้เราเลย ไหนใครเรียนรู้เรื่องเนกขัมมะบารมีมาก่อนแล้วจึงมาชิมลองในการอยู่ทดลองบ้าง ไม่มีใช่ไหมมีแต่เขาบอกว่าที่วัดปัญญาไปเถอะเขามี2 คืน 3 วัน ทั้งที่อยู่บ้านก็2 คืน 3 วันมาที่นี่ก็2 คืน 3 วัน แล้วเขาอยู่ยังไงโอ้ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ ไม่รู้ว่าเขาแกล้งเราหรือเปล่า แต่กูไปแล้ว งั้นหยุดกันได้ไหม ตอนนี้ไปจะต้องมาร่วมกันอะไร ที่เราทำอยู่นี้อะไรเนี่ย บวชเนกขัมมะบารมี คำว่าบวชเนกขัมมะบารมีหมายความเรากำลังออกบวชเพื่อสร้าง ภูมิธรรมหรือทำตัวเองให้เป็นคนมีบารมี นั้นทำยังไงตรงนี้คืออะไร ตกลงเรามาอยู่2 คืน 3 วันนี่เรามาเป็นผู้สาธิตให้ตัวเองรู้ว่านี่คือการออกบวช ออกบวช2 คืน 3 วันนี้มาฝึกตัวเองให้เป็นคนมีอะไรอ่ะ มี เลข3ตัวใช่ไหม มีอะไร มีเรื่องของคำว่าฉันกลับไปนี้แล้วเงินเดือนต้องขึ้น2 ขั้นใช่หรือเปล่า ฉันกลับไปนี้แล้วต้องได้รับคำว่าชมจากสามีใช่ไหม แกเลิกชมแล้ว หรือจะไปอยู่กับลูกลูกจะไม่ดื้อต่อไปอีกแล้วใช่หรือเปล่า ตกลงว่าที่เราออกบวชเนี่ยเราออกมาเพื่อ ทดสอบชีวิตวันนี้วิถีการบวชและบวชเพื่ออะไร เพื่อสร้างสิ่งที่ เป็นองค์ประกอบของบารมีให้ตัวเอง ดังนั้นใครมาบวชแล้วไม่มีองค์ประกอบที่ว่าคืออะไรถูกต้องท่านก็ไปเปะเปะปะปะนะ นั้นการบวชเพื่อเกิดบารมี พระเจ้าวางเกณฑ์ไว้10 ประการ ท่านลองทดสอบดูตัวเองว่าตัวเองมาครั้งนี้ได้อะไรบ้าง10 ประการนี้เราได้โดย ความ พอเหมาะ และเป็นข้อยุติ ไม่ต้องไปหาแล้วท่าน คำว่าบารมีเนี่ยต้องไปหาจากนั้นจากนี้เป็นบารมีท่านหยุดได้แล้ว บารมีในพุทธศาสนาสรุปไว้ชัดเจนเรียกว่าเป็นข้อยุติสมบูรณ์ที่สุด หาจากที่ใดก็ตามไปหาเถอะในโลกนี้แล้วก็มา สรุปลงใน10 ประการต่อไปนี้ นั้นการออกบวชของท่านครั้งนี้ท่านได้ฐานของการสร้างตัวเองให้มีบารมีที่นับได้ด้วย ประการที่หนึ่ง ศีลบารมี ท่านได้มีโอกาส เพิ่มเกียรติให้ตัวเองจากศีลห้ามาตลอดเลย ครั้งนี้ท่านได้เพิ่มเป็นศีล แปด แต่ข้อที่3กับข้อที่7ไม่สามารถจะท่องได้คล่องใช่ป่ะ ฟังเสียงพระแล้วก็มิอยู่ข้างหลังเท่านั้น มาลา มิ ทั้งที่รู้ตัวเองแล้วว่ากูข้อที่7นี่ไม่ได้ อยู่จนจบ3วันก็ไม่ได้ มาครั้งต่อไปกูก็จะใช้นิสัยนี้แหละของกูต่อไป ถามว่าหนังสือมีไหมมีอยู่ที่มือ ตัวเองรู้ข้อบกพร่องของตัวเองแต่กูไม่ทำอ่ะ กูอยู่ให้ครบ3วันนะ ตกลงว่าเราเริ่มได้สิ่งที่วัดตัวเองแล้วว่าเรามีการฝึกตัวเอง ให้เป็นผู้เข้าใจชีวิตว่า นี่คือผู้มีบารมีประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ทานบารมี เราได้